Tommy ทู พี รุ่น Handsome นะครับมีทั้งหมดกี่แบบนะครับตอนนี้นะครับ Handsome นะครับถ้าเป็นแบบทอนะครับมีทั้งหมดอยู่สองแบบด้วยกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นหยักโศกนะครับ แบบ Handsome คือรุ่นที่เสยได้นะครับข้างหน้าจะทอลายผมแบบนี้แล้วก็เสยได้ด้วยนะครับ มีสองแบบด้วยกันนะครับแบบที่หนึ่งนะครับทอ Handsome แบบ ซี ทู นะครับหมายความว่านะครับมีการถักทอบนลูกไม้บางนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเห็นรอยมือผมไหมรุ่นนี้นะครับจะเบาสบายนะครับแล้วก็มีการถักทอที่แบบว่าเส้นต่อเส้นนะครับบนลูกไม้ชั้นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่น Handsome C ทู นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบเนียนสุดๆเลยนะครับก๊อปปี้หนังศีรษะเลยนะครับก็เอา Handsome รุ่นก๊อปปี้หนังศีรษะนะครับก็คือเป็นการทอโดยใช้เทคนิคที่แบบว่า ให้มันเหมือนศีรษะจริงเลยนะครับเห็นไหมครับนี่อันนี้คือจะเป็น ผ้านะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นซิลนะครับเป็นผ้าซึ่งจำลองเหมือนศีรษะจริงนะครับเวลาแสกเวลาอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนเส้นผมนี่นะครับงอกออกมาจากหนังศีรษะของเราเลยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นยางหรือว่าเป็นพลาสติกอะไรนะครับจะเป็นผ้านะครับอ่าจะมีการทำผ้าแบบซ้อนสองชั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยเวลาเราแสกเราอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนจริงเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเราจึงเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นก๊อปปี้หนังหัวนะครับแบบเสยได้นะครับถ้าเกิดเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ทางร้านเราจะเรียกว่ารุ่น Handsome Light นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับลูกค้าสนใจรุ่นไหนติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ